มาอะไรคะ
ช่องหนูไม่พูด
เอ้า
ช่องหนูเป็นมินิมอล
โอ้ย ไม่พูดแล้วใครพูดเมื่อกี้อะ
ค่อยไปตัดเสียงออก ตอนตัดต่อหนูก็ตัดเสียงออกอยู่ดี
มาทำอะไรบอกเขาสิ
วันนี้เราจะมาลอยอังคารพ่อกันนะคะ
พ่ออะไร
หนูไม่อยากซื้อ พ่อของหนูค่ะ
ชื่อ
ชื่อว่าพ่อต๋องค่ะ
หน่อยแต่อยู่มั้งครับ แปดคนแต่มีเด็ก
นี่คือคลองยักษ์ นี่ วันนี้เราจะล่องเรือด้วยนะคะ เพราะว่าจะไปลอยอังคารพ่อ อะไรเอาไปเลยเหรอ
หมายว่าให้อาหารปลา
แล้วพี่
แอน
อุ้ยเขาไปด้วยกันบ่อย วัดน้ำเมืองน่ะ กับทานี่ละเยอะเลยใน YouTube อ่ะยืนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ่ายให้ ไอ้นี่หน่อยดิ ถนนที่เราจะไป เหมือนดาวอังคาร ใช่ไหม
พอลอยอังคารก็ต้องมา
ฮะ นึกว่าอยู่ดาวอังคาร
ใส่สีขาว โอ้ my god ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายอยู่
ใช่เหรอสองคนนั่นดิ
บ่มาบ่มา
ห่วยย่านบ่
พี่กุ้งแล้วย่านน้ำ
ห่วยไปเฮ็ดหยังให้ย่านน้ำ
พูดจริงหรือเปล่า
เรื่องจริงนี่น้ำนี่ก็กลัว น้ำนั่นก็กลัว
ใครพี่กุ้งอาบน้ำยังไงคะ
หืม อาบวันละขัน อาบไปด้วยกรีดไปด้วย
เอาขนมปังให้มันเอาขนมปังให้มัน เอาขนมปังให้มัน
โหขี้นกเต็มเลย ขอโทษค่ะ
ความกลัวไม่ขนาดนั้นนะเนี่ย
เอาอีตันหน่อยด้วยว่า
อย่า
โทรศัพท์เราอยู่ไหนระวังนะ
อยู่กับพี่กุ้งหมดแล้ว ทั้งสองเครื่อง
พี่กุ้งขโมยเหรอ โยนตรงนี้เลยได้ไหม
นี่ได้นี่ หย่อนให้ตรงนี้
มาถ่ายตรงนี้
ทีนี้เราว่าไล่มาว่าเรามีทุ่ม
ตอนกูไม่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ครับ
อุ้ยปลา น่าที่ให้มาเบิ่งไง
ไปฝน
ระวังด้วยนะไฟฝนจะประมาท
แกไม่ออก
นาเซ
เด้อ
อ่ะ
กัปตันมาเบิ่ง
อาจารย์แกะให้หน่อย
นาเซกัปตันมาเบิ่งว่ะ
โอ้ พลังบง
โอ้เขาเฮ็ดแนว
อู้อาจารย์
บอก ฮะ
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาก่อนแล้วค่อยไป ลอยอังคาร
เฮ้ยฝั่งนู้นอะไรสวยจังเลยอ่ะ
ก็จะมีขนมปังกับ
อ่านมาส่ง
เอาขนมปัง
อาหารปลานะคะ
เดี๋ยวจังสีส่งให้
ขนมปังให้อาหารปลา
เห็นแต่ไกลๆเห็นไกล
หนูยังไม่เคยให้มันกินได้ไหมอ่ะ
จะชิมชิมไหม กินได้
อ่ะเอา
กินได้จริงปะเนี่ย
เอาก็ได้ดีขนมปัง
อย่าแกล้งหนูนะ
กินได้
แม่ไม่เอาเดี๋ยว มันเต็มมือแล้ว
ชิมดูก็ได้
อย่าโยนค่ะ
ไม่เป็นไร
มันกินได้ไหมคะปลาพวกนี้
ได้
ไป
อันเดียวหรือเปล่า
อาหาร
ปลายี่สก
โอ้โห
ปลาสวายแต่ปลายี่สกมันเปลี่ยน
บางคืนเทรัวๆเลยได้ไหม
ได้
โอ้ย พวกซูนกระจายเนาะ
อย่าให้มันเข้ามานะปิดประตูไว้
ปิดประตู เอ้ย
ตัวใหญ่แห้งบ่
น้ำกระเด็นเลยค่ะ
เอาอย่างได้ยังไงตรงนี้
ไป
เจ้ามากินนี่นะ เรือจะมาแล้วนะคะ กดหรือยังเนี่ย เรือจะมาแล้วนะคะ
เนี่ยตรงนั้นปลามันตีกันมันแบบเขาเรียกยังไง
แค่เนี้ย
ไม่เข้าใจเหรอถ่ายแบบมินิมอล
อ่ะ ยังไงคือมีห่วง
ใกล้เกิน
เป็นล็อกอ่ะเป็นล็อกอ่ะ
ใกล้เกินมันมัวไม่ชัด อุ้ยแต่สวยมากเลยเอาเก๊กถ่ายรูปดิเอาผ้าปิดจมูกออก
ตอนนี้เรือ
ท้องฟ้าสวยมากนะ
ผ้าปิดจมูกออกดิถ่ายรูปเร็วๆต้นน้ำ
โอ้หนูไม่ออกสื่อค่ะไม่ได้ออกสื่อถ่ายรูป
เร็วๆ ไม่ได้ออกสื่อถ่ายรูปเอาถ่ายภาพนิ่งนี่เร็วๆดูหนึ่งสอง เอาผ้าปิดจมูกลงมันสวย
น่าจะแม่น
อ่ะหนึ่ง สอง โอเค
ไปไปไป
โอ้ยเดินระแวงจังเลยโอ้ย
เอาไปพูด
เดินเบาๆหน่อยสิคะมันตกใจ โอเค เรือมาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปหาเรือนะคะ โอ้ย
บ่ได้ลงแรกน้ำหนักโตมันหลาย
ลงเรือ
ไป
โอ้ยอย่ามาแตะหนูดิ
ลงไปก่อน
ทำไมอ่ะ
หนูกลัว
เอ้า อย่ากระโดดน้ำน่ากลัวนะ
อยากนั่งขอ
ไม่ไปนั่งฝั่งนู้นนะขอบนะ
เอาพูด
ตอนนี้เรา กดแล้วเหรอ
ไปเอาถ่านมาให้แม่นะ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคะ
เอาถ่านมาให้แม่
กำลังจะไป ลอยอังคารค่ะ ตกใจเสียงเครื่องอยู่
ยากกว่า
ตื่นเต้น
อันนี้จังได๋ โอ้ยผมบ่ได้เอาไฟแช็กมาดิ
มีไฟแช็กอยู่
มีไฟแช็กบ่ครับ
เร็วอ่ะพี่น้อยไม่มีหัวเรือ
โอ้คนเตรียมพร้อมเลย
ขึ้นแล้วนะคะ สวยมากเลย
นะ
นี่คือแม่น้ำมูล
ทดสอบผมว่า
น้อยใช่ไหม
แม่น้ำมูลนี่แหละ
ใหญ่
น้ำมูล
ขันหาบ่หรือว่า
ปัญหาไม่ใช่
ใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่เลยแหละไม่ใช่ตรง
ผมนึกว่าใส่ไฟแช็ก
แม่น้ำมูลนี่แหละ
อันนี้คือแม่น้ำมูลใหญ่เลยนะ
ใช่อยู่ เทียบก็ถูก อยู่ลง
ตรงนู้น
ขากลับ ขากลับไหว้กลับเองไหม
หยุดเลยบ่
มีสะพานรถ
ฝน ขากลับไหว้กลับเองไหม
มีสะพานรถสวยมาก ตรงนี้ก็ บรรยากาศ ไม่ตกอันนี้คือ ออกมาไกลแล้วนะคะ ผ่านน้ำ จัดดอกไม้ค่ะ
เฮ้ยวิวสวยอ่ะอันนี้ เอาถ้าปิดจมูกลงสิ
เอาผู้ยังค่ะ เป็นกำลัง พยายามมาก เข้าในน้ำดีกว่า เพราะว่า ถ่ายวิวหน่อย ถ่ายให้มันเป็น InShot เลย ถ่ายแบบนี้ แบบเนี้ย
ต้นน้ำหันหน้ามานิดนึงดิ เอาไปใส่รูปโปรไฟล์สวยมากเลยนะนี่หันทางนี้ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ถอดหน้ากากด้วย
แบบเผลอๆอีกนิดนึง โอ้ย โอเค ยังไม่ถ่ายเลยวะ จะถ่ายรูปแล้วนี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
เหรียญเนี่ยนี่ได้อยู่เนาะ
ค่ะได้ค่ะว่างไว้บ่
เอาไว้นี่นะครับเนาะ
แล้วปลามันจะ สวยมากเลย
เอ้า มือไปบังกล้อง
ฮะ
ตกใจมือไปบังกล้อง หรือว่า
เลยค่ะ เปิดกระปุกเอาเลย
เอาผ้าออก
ไม่ตรงขนาดแต่
ขออนุญาตยืนได้ไหม มันมองไม่เห็น
นะโมตัสสะพร้อมกันด้วยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะตามด้วยค่ะบาทนี้เว้นวรรคเอ่ยชื่อนามสกุลผู้เพิ่นเสียด้วยค่ะ นามัตถุ
นามัตถุ
อิมิสัง
อิมิสัง
มหานัตถิยา
มหานัตถิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรขันตานัง
สุรขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอไหว้บูชา
ขอไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ในลำน้ำมูลแห่งนี้
ในลำน้ำมูลแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประกอบกุศลจิต
ได้ประกอบกุศลจิต
อุทิศส่วนบุญ
อุทิศส่วนบุญ
แก่คุณ
แก่คุณ สมบูรณ์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และบัดนี้
และบัดนี้
จะได้ประกอบพิธี
จะได้ประกอบพิธี
ลอยอัฐิอังคาร
ลอยอัฐิอังคาร
ของคุณ
ของคุณประสิทธิ์สมบูรณ์
พร้อมกับขอฝากไว้
พร้อมกับขอฝากไว้
ในอภิบาล
อภิบาล
ของเจ้าแม่ณที
ของเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
เจ้าแม่แห่งลำน้ำมูล
เจ้าแม่แห่งลำน้ำมูล
และเหล่าทวยเทพทั้งปวง
และเหล่าเทพทั้งปวง
ขอเจ้าแม่ณที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่นางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยาทั้งหลาย
ได้โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณ
ของคุณประสิทธิ์สมบูรณ์
จงเข้าถึงสู่สุคติ
จงเข้าสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
สัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพย์พิมาน
พิมาน
ชั่วนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิรันดร์กาลเทอญ
เจ้าค่ะขอสื่อทีเพิ่นเป็นอย่างนามสกุลหยังโยนไปหนาขวาซ้ายเด้อค่ะแบ่งเอาค่ะ ที่เหลือกำถูกทั้งหมด ตอนทั้งตก ดอกไม้ค่ะ เอาลงแม่น้ำนะคะถวายแม่คงคา
ไผก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ไว้ว่างค่ะ ผ้าขาวเด้อค่ะ
หืม
บอกเพิ่นเด้อไปเกิดดีถึงสุขไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเป็นเศรษฐีไปเป็นเทวดาเกิดศาสนาศาสตร์ใดก็จังว่าเป็น แฟนบ่คะ
ค่ะ
เกิดศาสนาศาสตร์ใดก็จังว่าเป็นผัวเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นลูกกันอีกผู้ไปให้มีชัยผู้อยู่มีโชคกันยกขึ้นค่อยๆโปรยไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
คือ
ม่วนดีดิ
อันนี้โปรยตามอาทิตย์ลงน้ำแล้วโปรยตามเลยค่ะ
บ่ได้มัดคืนแม่นบ่คะปล่อยไปจั่งซั้นเลย
บ่ค่ะ เอา
บ่
จับ
อ๋อหยิบ จังซั่นบ่
เท่ก็เลยแกะกระไดค่ะ
อ๋อ
เทลงเลยเท
ค่อยที่เดี๋ยวผม
ค่อยโปรยดอกไม้ตามไปเรื่อยๆอย่าเฝ้าค่ะ
อย่าฟ้าวไปเรื่อยๆ
ไปเลยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเกิดดีถึงสุขเด้อไปสู่ภพภูมิที่ดีเป็นเศรษฐีเป็นเทวดา นาสัตว์แล้วก็จะมาเป็นผัวเป็นเมียเป็นพ่อเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องกันเอง ผู้ไปให้มีชัยผู้อยู่ให้มีโชค กั้นใจปล่อยไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะ
กั้นใจ
ปุ่มลงน้ำแล้วก็กั้นใจปล่อยไปเลยค่ะ ผ้าขาวก็ไปเลยค่ะ
กั้นใจ
เอาน้ำเขาให้
เอาน้ำให้เต็ม แล้วก็กั้นใจปล่อย
ปล่อยเลยค่ะ ฝามันอยู่ไสคะ ฝาก็ไปเลยค่ะ ค่ะ
ดอกไม้
เอาไปฝน บอก
เสร็จแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย